สำหรับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับมากันอีกแล้วนะครับกับรถสวยๆ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับแล้วที่สำคัญรุ่นนี้ไม่ได้มีเข้ามากันบ่อยๆ
Yes.
แน่นอนนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถคันนี้อยู่นะครับห้ามพลาดนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ นะครับกับรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์คันนี้นะครับต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากนะครับเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเอง warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบหก ด้วยกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคเราตั้งเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับจุดเด่นในรถคันนี้นะครับก็คือเป็นรถตู้สุดพรีเมียมเลยนะครับแล้วก็เป็นรถที่ปีใหม่ไมล์ก็น้อยแล้วก็ยังมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ดีเซลให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง เก้า speed ด้วยนะครับสำหรับตัวด้านหน้านะครับก็มาพร้อมด้วยกระจังดาว Mercedes-Benz ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นสีดำตัดสลับด้วยสีโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราชุดแต่งอันนี้นะครับก็เป็นของตัวรุ่น Vito เลยนะครับไฟหน้าตัวนี้เป็น Intelligent Light System นะครับตัวล้อนะครับตัวนี้ให้ล้อไซส์ขนาดถึง สิบเจ็ด นิ้วเลยไฟท้ายนะครับของ Vito หนึ่งหนึ่งเก้า คันนี้นะครับตัวไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับให้ความสว่างตั้งแต่กลางวันถึงกลางคืนเลยนะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับกับ Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ คันนี้นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับตัวเบาะภายในนะครับจุดเด่นเลยนะครับคือเป็นเบาะสามแถว ซึ่งสามารถนั่งจริงๆนะครับเอาแบบเต็มความจุของตัวรถคันนี้นะครับนั่งได้ถึง สิบสาม ที่นั่งเลยนะครับและในส่วนของประตูตัวนี้นะครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับสามารถเปิดปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเลยขึ้นรถลงรถนะครับสะดวกสบายนี่ครับลองขึ้นมาดูครับเบาะแถวหน้านะครับแล้วก็ตัวเบาะคันนี้นะครับต้องบอกว่าใหม่มากนะครับเบาะไม่ช้ำเลยในส่วนของสวิตช์ที่ control ประตูนะครับนี่ครับจะอยู่ทางด้านเสาตัวนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเปิดปิดทุกอย่างนะครับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยเห็นไหมครับสะดวกสบายและการขึ้นลงของตัวรถคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถตู้วีโต้แน่นอนครับประตูเนี่ยเวลาขึ้นลงนะครับกว้างมันขึ้นลงสะดวกสบายมากแล้วก็ที่สำคัญนี่ครับเบาะแถวที่สองนะครับจะเป็นเบาะแถวที่สามารถนั่งได้แค่สองตำแหน่งนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับขึ้นลงสะดวกเลย เบาะแถวที่สองนี่ครับ เห็นไหมครับ มีพนักเท้าแขน แล้วในส่วนของตัวเบาะแถวหน้ากับแถวที่สองนะครับยังรองรับตัว ไอโซฟิก ด้วยนะครับพวกเบาะคาร์ซีทต่างๆนะครับเราสามารถวางได้เลยนะครับแล้วก็ตัวรถนี่ครับลองดู headroom ไหมครับเพราะเป็นรถสูงค่อนข้างกว้างแล้วก็ตัวช่องแอร์ต่างๆนะครับมีตั้งแต่แถวที่หนึ่งแถวที่สองเลยนะครับแอร์เนี่ยต้องบอกว่านั่งสบายๆเลยไม่ร้อนแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเบาะแถวที่สามจริงๆตัวเบาะแถวที่สามเนี่ยถ้าเป็นไซส์ผมนั่งเนี่ยอาจจะอึดอัดไปหน่อยนะครับเพราะว่าตัวพื้นที่ของ legroom มันจะเหลือน้อยแต่ถ้าเป็นการเดินทางแบบครอบครัวเนี่ยถ้ามีน้องๆมีอะไรนั่งได้เลยนะครับอีกสามท่านเลยนะครับที่สำคัญ ตัวรถ Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ คันนี้นะครับ ช่วงล่างตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ comfort ด้วย ให้ความนุ่มและหนึบในขณะที่เราขับขี่นะครับ และในเรื่องของระบบความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์ Mercedes-Benz ให้ความปลอดภัยมาแบบครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างระบบช่วงล่างระบบเบรกนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับรถตู้วีโต้ในเรื่องของการเดินทางแบบครอบครัวนะครับเข้ามาในส่วนของห้องโดยสารนะครับด้านหน้าก็ยังนั่งได้ สาม คนนะครับแต่ถ้านั่งสบายก็แนะนำว่า สอง ที่นั่งนะครับผมสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับของตัวรถวีโต้นะครับที่สันบอกเนี่ยคือในเรื่องของความปลอดภัยหลักๆเนี่ยมีมาให้ครบเลยมีตั้งแต่แอร์แบ็กระบบเบรก เอ บี เอส แต่ว่าในเรื่องของระบบการขับขี่นะครับก็จะมีในเรื่องของระบบ Blind Spot ที่เพิ่มเข้ามานะครับควบคู่กับระบบ Lane Tracking ด้วยนะครับที่เป็นตัวรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวรถเราขับไปเหยียบเส้นทึบนะครับตัวรถเนี่ยจะมีการดึงพวงมาลัยกลับมาให้แบบอัตโนมัติด้วย หน้าจอนะครับก็ยังรองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วย แอร์ทุกอย่างเป็นแบบ Dual Zone นะครับสามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีตัวฟังก์ชันของการเปิดประตูสไลด์ด้านหลังนะครับ เปิดฝั่งซ้ายอ่าผู้ขับขี่ด้านหน้าสามารถ control ประตูให้ได้ด้วยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ทั้งเปิดและก็ปิดนะครับนี่ Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ คันนี้นะครับ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับ และคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเอง Warranty ศูนย์ Mercedes-Benz ก็ยังมีถึงเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบหก ด้วย กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เคตั้งเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถคันนี้อยู่ห้ามพลาดนะครับ มาที่ Benz เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ